นี่ครับพี่น้องนี่ก็ถือทางเขานะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดผาสีผาลุง เพิ่นเอิ้นอิหยังบุ <laughs> แต่ว่างามพี่น้องงามสวยงามนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดมาอันนี้ไว้ ด้วยความละเอียดอ่อนด้วยความสวยงามพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าผู้เจ้าเฮ็ดไว้ เขาไปไหว้ ไหว้พระ นี่พี่น้องสวยงามมากเลย พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่วัดป่าเทพสถิต บ้านหนองพอกเนาะ ตำบลชาติชัยศรี อำเภอดอนจานนะพี่น้องเนาะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้อง สวยงามมาก สวยงาม สวยงามดีพี่น้อง นี่ พญานาค สวยงามสวยงาม
มีไผสู ได้ต้องใจเจ้าของอีก
โอเคขอบคุณนะพี่น้องเอ้ย